กดว่างสิว่า หรือว่าตรงนึงของเนื้อ หัว กรรมการนั่งนั่งคอยว่าครับ การนั่งคอยว่าว่าเขาว่าต่อเขาได้เสียทุกกรณีครับ
งัวโตตะเขานะงัวโตตะเขานะ
เขาได้เสียทุกกรณี
ฝ่ายแดงลังสาดงามแสนพยัคฆ์นะครับบักกากนะฝ่ายโคทุ่งแสนเดือนนครศรีธรรมราช
ดำก็เป็นครับดำก็เป็นครับ
ฝ่ายน้ำเงินนะครับนิลแสนรักตะวันนะครับฝ่ายโคลุงชัยนครไทยพิษณุโลกนะครับ
ไป
ชิงรางวัลตอนนี้ไปสามล้านนะสามล้านนะ เอ้ย อ๋อเฮล
เกี่ยวว่าแดงเกี่ยวไปแดงเกี่ยวไป
เฮลเทพเฮลเทพเฮลเทพ ดำกับเฮลเทพนะครับ
อ่าแดงสุดนะครับกูเขาโอนนะครับ สุดหรือว่าใส่หลุมตรงนั้นครับไม่รู้
ตัวดำนี่ดูเขายาวกว่านะดูเขายาวกว่านะครับตัวดำนะ
ราคายันอยู่ที่เดิมนะครับราคายังยันอยู่ที่เดิม
เขาเขาอยู่กลางสนามนะครับ เอ้ยไอ้ดำมาไดดำมาได
ดำบับเลยดำบับเลย
แดงหน่อยไอ้ดำหน่อยดำหน่อยเอ้ย
ไปมาร่วงมาลักกับลัก
มีมานามาหลังนะ
ไปลังไปลังไปลังนะว่า
ไอ้ดำเกียร์
เดินหน้าไปลังมาหน้าไปลังมาหน้าไปลังมาหน้าหรือว่า
แดงจี้ไปแดงจี้ไป
เรือกับปันเรือ ราคาไล่ไปแดงเลยราคาไล่ไปแดงเลย
แดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อนะ
ราคาไล่ไปแดงเลยราคาไล่ไปแดงเลย
แดงต่อแพงนะแดงต่อแพงนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตามจุดไม้ครับตามจุดไม้ ยกไม้ยกไม้ แต่ราคาไล่ไปแดงเลยนะประจิกราคาไล่ไปแดงเลย มันโตไปเรื่อยเลยมาจิกมันโตไปเรื่อยไม่ตันไรเล่เลย นี่ไม่ตันเลย
เอ้
โดนแล้วน่าจะโดนเข้าครับน่าจะโดนเข้า
ย
น่าจะโดนเข้านะมาจิกโดนเข้าแล้วหยุดโดนเข้าแล้วหยุด ปลายยอดแดงติมช่วยกับตังงามปลายยอดตังงาม อ่าหน้าหน้าหน้า
อ่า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 
หน้าโยมกับหน้าโยมเลยอาการหน้าโยมไม่เดินนะครับไม่เดิน เปิดไฟเลี้ยวเลยเปิดไฟเลี้ยวแล้วปูนปูนเปิดไฟเลี้ยวแล้วติ๊ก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 
ดำเดินดำเดินดำเดินแต่แดงบาดตัวนะครับอ่าแดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว
ได้ไม้เดียวเด้งได้ไม้เดียวเด้งได้ไม้เดียวกับสมาชิกเด้งได้ไม้เดียว โยมหมายตะคิดไม่รู้ตรงไหนนะเจ็บกับสมาชิกเจ็บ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 
โดนคาบเมื่อกี้หรือเปล่า ครับข้อหูนั่น น่าจะโดนคาบนะครับตะกี้นี้
เข้าไปชินกับแดงเทที่นะครับแดงเทที่ ชนะพูนพูนไปเมื่อวานกับแดงเทที่
คำดำเข้าไปครับคำดำเข้าไป
ไม่เข้าแล้วครับไม่ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาครับเราเจ็บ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 ไม่เอาแล้วไม่เอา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 
อ่า อ่าแดงชนะเลยนะแดงชนะนะแดงชนะ
แดงชนะแดงชนะแดงชนะคู่นี้ก็ไปตามการครับไม่คูณคูณไปตาม
สามนาทีครับสามนาทีฝ่ายแดงนะลังสาดงามแสนพยัคฆ์นะครับบักกากนะไข่โคทุ่งแสงเดือนนครศรีธรรมราชเป็นฝ่ายชนะนะครับ